สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งความบันเทิงไปกับ Love Novel Channel by นุชพร้อมกับนิยายโรมานซ์แนวทะเลทรายเรื่อง เดือนประดับทราย อี พี สิบสอง part สอง เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ตามไปฟังตามไปฟิน และพบกับความสนุกของนิยายเรื่องนี้พร้อมกันได้เลยค่ะ เมื่อออกมาจากห้องรับรอง อมรานก็เดินตรงไปยังห้องที่ใช้ประกอบพิธีในวันนี้ ทุกย่างก้าวของเขานั้นดูมั่นคง และงามสง่าสมกับเป็นผู้นำของบาลัส ชีคหนุ่มก้าวเข้าไปในห้องพิธีด้วยความมั่นใจ ทันทีที่เขาปรากฏตัว แสงแฟลชจากกล้องถ่ายรูปของพวกนักข่าวก็สว่างวาบขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง ผู้สื่อข่าวที่มารอทำข่าวในวันนี้ ต่างก็รัวชัตเตอร์เพื่อเก็บภาพของผู้นำบาลัส อมรานเดินไปนั่งข้างท่านผู้สำเร็จราชการด้วยมาดของผู้นำที่ดูสง่าผ่าเผย หลังจากที่พิธีการต่างๆดำเนินไปจนเสร็จสิ้นลง ผู้สื่อข่าวขออนุญาตสัมภาษณ์ชีคหนุ่ม เกี่ยวกับเรื่องที่กำลังเป็นข่าวอยู่ในขณะนี้ แต่ชีคหนุ่มส่งวาคิมมาเป็นตัวแทน เพื่อมาแจ้งเรื่องให้ผู้สื่อข่าวทราบเพียงสั้นๆว่า ขอให้นักข่าวทุกคนยุติการเผยแพร่ประวัติหรือเรื่องราวของพันไมล์หากทุกคนทำตามที่บอก อีกไม่นาน ท่านชีคจะมีข่าวใหญ่กว่านี้มอบให้ ฮามานยืนมองหมอหนุ่มให้สัมภาษณ์นักข่าวพร้อมกับดีนาสนายทหารคนสนิท ท่านเหนือชั้นจริงๆครับ คราวนี้ชีคอมรานดิ้นไม่หลุดแน่ มันเป็นบทพิสูจน์ระหว่างตำแหน่งผู้นำเผ่ากับหญิงคนรัก เจ้าคิดว่าหลานข้าจะเลือกอะไร ฮามานเปรยออกมา จากนั้นก็เดินจากไปด้วยใบหน้ายิ้มแย้มปนสะใจ โดยไม่คิดฟังคำตอบ ขณะครุ่นคิดเรื่องนี้อยู่ในใจ สำหรับอมราน ผู้หญิงคนนี้ต้องมีฐานะไม่ธรรมดา หลานชายเขาถึงได้อยากปกป้องเธอ ทั้งที่รู้ว่าหากไม่ทำตามธรรมเนียมปฏิบัติ ก็อาจจะถูกปลดออกจากตำแหน่งผู้นำเผ่าได้ แต่ก็ยังไม่กลัว สงสัยคงจะต้องจับตาดูพันไม้เอาไว้ การที่ท่านชีคออกมาปกป้องพันไม้ได้สร้างความเจ็บแค้นให้กับไลลา หญิงสาวร้อนรุ่มไปทั้งตัว หัวใจของเธอเหมือนถูกแผดเผาไปด้วยไฟแห่งความริษยา เพราะการกระทำเหล่านั้นของท่านชีคได้แสดงให้ทุกคนประจักษ์ว่าแท้จริงแล้วพันไม้เป็นคนที่มีความสำคัญต่อตัวท่านผู้นำบารัส ซึ่งเธอจะไม่มีวันยอมให้มันได้เสวยสุขกับชายที่เธอรักแน่ ไลลานำความอิจฉาริษยามาลงที่ลูกน้องคนสนิทของตนเองอีกครั้ง โอ๊ย โอ๊ย สาวใช้ร้องและขยับหนีฝ่ามือพิฆาตของผู้เป็นนายกันพลวัน เป็นเพราะแก แกทำงานพลาด เจ็บใจนัก ดูสิท่านชีคออกโรงปกป้องมันขนาดนั้น ไลลาพูดพร้อมกับตรงเข้าทุบตีคนของตนอย่างไม่ปราณี เพื่อเป็นการระบายแค้นที่มันสูงส่งอยู่ในขณะนี้ ข้ากลัวแล้วค่ะนายหญิงอย่าตีอีกเลย คนรับใช้คนสนิทขอร้อง ไลลามีสีหน้าบึ้งตึงดูน่ากลัว พร้อมกับคิดแค้นอยู่ภายในใจนางพันไม้แกอย่าคิดว่าจะได้เสวยสุขกับท่านชีคฉันจะทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะขัดขวางความสุขของแก วาคิมเดินตามชีคอมรานเข้ามายังห้องทำงาน แม้ว่าเขาจะเคารพการตัดสินใจของเจ้านายหนุ่ม แต่ก็ยังอดที่จะแปลกใจไม่ได้ หมอหนุ่มจึงถามขึ้นว่า จะปล่อยเธอไปจริงๆเหรอครับท่านชีควาคิมเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงที่แสดงถึงความวิตกกังวล เพราะเขาและคนสนิทที่คอยรับใช้ใกล้ชิดชีคอมราน ต่างก็รู้ดีว่าเจ้านายหนุ่มของพวกเขานั้นมีความรู้สึกพิเศษกับพันไม้มากเพียงไร ชีคอมรานผู้ไม่เคยสนใจหรือใส่ใจหญิงสาวคนไหน กลับให้ความใส่ใจ ห่วงใยดูแล และปฏิบัติต่อเธอในแบบที่ต่างออกไป แม้ว่าคำปฏิเสธโอกาสที่ผู้หญิงทุกคนต่างก็ถวิลหาของพันไม้จะสร้างปัญหาใหญ่ให้กับตำแหน่งผู้นำบารัส และอาจมีผลทำให้ชีคหนุ่มหลุดจากตำแหน่งได้ แต่เขาก็เลือกที่จะกันเธอออกไปให้พ้นจากปัญหานี้ ท่านฮามานอาจใช้สิ่งนี้เป็นข้ออ้าง หาเหตุให้เจ้านายหนุ่มของเขาหลุดจากตำแหน่งผู้นำบาลัส ซึ่งมันมีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูง ที่ผู้สำเร็จราชการบาลัสจะนำจุดนี้มาขยายผลเพื่อชิงความได้เปรียบ แต่เจ้านายหนุ่มของเขากลับเลือกที่จะรับผิดชอบเรื่องนี้แต่เพียงลำพัง โดยไม่ยอมให้คุณพันไม้ได้รับผลกระทบใดๆจากเรื่องนี้ มันดีต่อตัวเธอวาคิม คำพูดของอมรานดึงวาคิมให้หลุดจากภวังค์ความคิดของตนเอง แต่วาคิมค้านทำตามที่เราสั่ง ดูแลพันไม้ให้เธอกลับถึงเมืองไทยอย่างปลอดภัยก็พอ ที่เหลือเดี๋ยวเราจะจัดการเอง ครับ ผมจะรีบดำเนินการให้เรียบร้อย วาคิมลอบมองสีหน้าอ่านยากของเจ้านายหนุ่ม และก็ได้แต่ลอบถอนหายใจ ขอบใจ อมรานกล่าว และเหมือนเขาจะหมดความสนใจในเรื่องนี้เพียงเท่านั้น จากนั้นก็เดินไปหยิบรายงานของยศิและจาบินขึ้นมาอ่านอย่างสนใจ ทำงานเร็วกว่าที่คิด งานนี้ยศิและจาบินเล่นกันสุดกำลังเลยครับ วาคิมบอก อมรานยิ้มเล็กน้อย พร้อมเหลือบตามองลูกน้องคนสนิท ถ้าเมื่อคืนพวกนายไม่มัวแต่ห่วงความโสด กลัวสาวๆจนหัวหด เช้านี้เราก็คงไม่ต้องวุ่นวายกันขนาดนี้ ขอโทษครับท่านชีคเขาเอ่ยอย่างรู้สึกผิดขณะก้มหน้าเล็กน้อย อย่าสนใจเลย ไปตามเยซินและจาบินมาพบเราหน่อย ครับผม แล้ววาคิมก็รีบเดินออกไปหน้าห้อง เพื่อต่อโทรศัพท์ถึงสหายทั้งสองทันที แต่ก่อนที่จะเดินกลับเข้าไปในห้องทำงานของเจ้านายหนุ่ม เสียงโทรศัพท์มือถือของเขาก็ดังขึ้นเสียก่อน วาคิมคุยกับปลายสายเพียงสั้นๆ จากนั้นก็หุนหันจากไปโดยไม่รอช้า ในขณะที่อมรานกำลังนั่งอ่านรายงานเขาได้ยินเสียงเคาะประตูดังขึ้นชีคหนุ่มละสายตาจากเอกสารตรงหน้าเพื่อมองผู้มาเยือนมากันแล้วเหรอนั่งก่อนสิจาบินและยะซินนั่งลงตามคำสั่งของผู้เป็นนายจากรายงานพวกนายคิดว่าเป็นฝีมือของไลลาอย่างนั้นเหรอ หลังจากที่ผมและจาบินไปตรวจดูภาพจากกล้องวงจรปิดเราตรวจพบว่าคุณไลลาได้แอบลอบเข้าไปในห้องนอนช่วงกลางดึกคืนที่ผ่านมา และกลับออกมาจากห้องดังกล่าวพร้อมกับคนสนิทของเธอในตอนเช้าโดยไม่ทราบสาเหตุครับยาซินยืนยันอีกครั้งและคนสนิทของคุณไลลาก็มีท่าทางแปลกๆด้วยนะครับจาบินกล่าวเสริมแล้วไลลาไปทำอะไรในห้องอมราลูบคางสีหน้าครุ่นคิด ประเด็นนี้แหละครับที่พวกเราสงสัยถ้าเป็นฝีมือของคุณไลลาจริงทำไมถึงไม่รอที่ห้องของท่านชีคนายคิดว่าเป็นท่านฮามาน ยาซินถามขึ้น ไม่แน่ใจแต่ก็ไม่อาจตัดประเด็นใดประเด็นหนึ่งออกไปได้จาบินยุติการสนทนาลงชั่วคราวเมื่อเห็นหมอหนุ่มโผล่เข้ามาในห้องพร้อมกับเอกสารในมือ รายงานผลการตรวจจากผู้เชี่ยวชาญครับท่านชีคพวกเขาตรวจพบสารบางอย่างผสมอยู่ในสำรับอาหารของท่านชีคครับ วาคิมตอบ พร้อมกับส่งผลการตรวจพิสูจน์ฉบับดังกล่าวให้เจ้านายหนุ่มของตนเอง อมรารับรายงานฉบับนั้นพร้อมสั่งให้วาคิมนั่งลงคาดไว้อยู่แล้วว่ามันจะต้องเป็นเช่นนั้นเขาจึงไม่ได้แสดงอาการตกใจเมื่อได้ยินการรายงานของวาคิมซึ่งผิดกับสององครักษ์หนุ่มที่นั่งอยู่ข้างตัว ทั้งคู่มีสีหน้าตกใจมากเมื่อได้ยินคำพูดของนายแพทย์หนุ่มตรวจพบสารเจือปนอยู่ในอาหารของท่านชีค ยซินและจาบินเอ่ยออกมาพร้อมกัน ใครกันนะที่บังอาจทำเช่นนั้นใช่แล้ว พอฉันได้รับโทรศัพท์ฉันก็รีบไปรับผลการตรวจเพื่อมารายงานท่านชีคทันที แล้วรู้หรือยังวาคิมว่ามันคือสารอะไร ตอนแรกผู้เชี่ยวชาญคิดว่าเป็นยานอนหลับครับเพราะสารที่เขาตรวจพบมีส่วนผสมของยานอนหลับผสมอยู่ด้วยหมายความว่าไม่ใช่ยานอนหลับธรรมดาอย่างนั้นหรอวาคิม ใช่แล้วครับตามรายงานสารที่ตรวจพบเป็นสารเสพติดมีฤทธิ์กล่อมประสาทยาชนิดนี้จะทำให้ผู้เสพอยู่ในอาการมึนงงสับสนคล้ายอยู่ในห้วงแห่งความฝันและกระตุ้นกำหนัด ใครที่โดนยาชนิดนี้เข้าไปก็จะจำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นได้ไม่แน่ชัดนักว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเองนั้นเป็นเรื่องจริงหรือภาพฝัน หลังจากยาเริ่มออกฤทธิ์ไม่เกิน ห้าถึงสิบ นาทีก็จะหลับไปครับ ว่าแต่บาลัสมียาชนิดนี้อยู่ด้วยเหรอ จาบินเอ่ยถามด้วยความสงสัยเขาไม่เคยได้ยินถึงสรรพคุณของตัวยาชนิดนี้มาก่อนนี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้ยินว่ามียาชนิดดังกล่าวไม่มี ยานี้มีเฉพาะแต่ใน วาคิมพูดค้างไว้แต่เพียงเท่านั้นเพราะไม่แน่ใจว่าเขาควรจะพูดตรงจุดนี้ดีหรือไม่เฮชามาอมรานพูดขึ้นใช่ครับ ยาชนิดนี้เรียกว่ายาเมาถ้าอย่างนั้นทั้งหมดก็เป็นฝีมือของคุณไลลายะซินฟันธงองครักษ์คนอื่นไม่มีใครค้านแต่ชีคหนุ่มไม่มีการตอบรับ ขอบใจพวกนายมากเขาลุกขึ้นเป็นการบ่งบอกว่าเรื่องนี้ยุติลงแล้ว แล้วท่านชีคจะไม่จัดการอะไรกับคนที่กระทำความผิดในเรื่องนี้เลยเหรอครับ จาบินเอ่ยถามด้วยความประหลาดใจเพราะมันผิดวิสัยของท่านชีคไม่เพียงแต่ช่วงนี้พวกนายต้องคอยจับตาดูพฤติกรรมของไลลาและท่านอาฮามานอย่างใกล้ชิดเท่านั้นก็พอ แม้ทุกคนจะห่วงใยแต่ในเมื่อท่านผู้นำของเขาเลือกที่จะแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นด้วยวิธีนี้ พวกเขาก็ได้แต่ทำใจและทำตามความต้องการของท่านชีค หลังจากที่พันไม้เก็บของทุกอย่างเพื่อเตรียมตัวเดินทางกลับเมืองไทยเสร็จเรียบร้อยเธอตัดสินใจที่จะไปกล่าวลาแม่เฒ่าโซฟิลาที่วิหารศักดิ์สิทธิ์เป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่จะออกเดินทางในวันพรุ่งนี้แต่ในขณะที่กำลังจะเดินลงไปด้านล่างบังเอิญได้ยินการสนทนาของสาวใช้กลุ่มหนึ่งเข้าเสียก่อน พวกเธอกำลังพูดคุยกันอย่างสนุกสนานถึงข่าวลือที่ได้ยินมา ตอนแรกพันไม้ก็ไม่ได้คิดที่จะสนใจฟังแต่เป็นเพราะมีชื่อของตนเองเข้าไปเกี่ยวข้องกับการสนทนาในครั้งนี้ทำให้ตัดสินใจยืนแอบฟังการสนทนาเหล่านั้นโดยไม่ได้ปรากฏตัวให้พวกสาวใช้เห็นพวกเธอได้ยินข่าวลือที่กำลังดังอยู่ในตอนนี้บ้างหรือเปล่า ข่าวลืออะไร สาวใช้พร้อมใจกันประสานเสียงถามเจ้ากรมข่าวลือเหลียวซ้ายแลขวาก่อนจะหันไปพูดกระซิบกระซาบกับเพื่อนร่วมวงสนทนาจะข่าวอะไรซะอีกก็ข่าวของคุณพันไม้กับท่านชีของเรานะสิ ตอนนี้คนก็พูดกันทั้งเมือง ฉันก็ได้ยินมาเหมือนกันว่าคุณพันไม้จะไม่ยอมแต่งงานกับท่านชีค ตายละมีใครกล้าปฏิเสธตำแหน่งชายาของท่านชีคด้วยหรอสาวใช้คนหนึ่งเอ่ยด้วยน้ำเสียงสูงอย่างได้อารมณ์สาวใช้อีกคนถอนใจก่อนจะพูดขึ้นด้วยท่าทางหนักใจ คุณพันไม้ไง งานนี้ท่านชีของเราถ้าจะตกที่นั่งลำบากพวกเราเองก็มีสิทธิ์จะตกงาน มันเกี่ยวกับเราตรงไหน คุณพันไม้ไม่แต่งก็ไม่แต่งสิเราจะตกงานได้ไงไม่เห็นจะเกี่ยวกันสักหน่อยสาวใช้คนหนึ่งถามด้วยความงุนงงสมองฝ่อหรือไงเรื่องแบบนี้ก็คิดไม่ออกอีกฝ่ายว่าแล้วก็อธิบายต่อเมื่อเห็นว่าเพื่อนของตนยังเกาหัวแกลกๆสีหน้ายังแสดงถึงความสงสัย รู้ใช่ไหมว่ากฎของวันบุหลันโซฮาที่มีมายาวนานกว่าร้อยปีคืออะไร หญิงชายที่ได้ครองคู่กันในคืนบุหลันโซฮาต้องแต่งงานกัน สาวใช้ที่นั่งฟังอยู่พร้อมใจกันตอบ ใช่ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นถ้าพวกเขาไม่แต่งงานกันเท่าที่ผ่านมาก็ยังไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้ แต่ถ้าคนทั่วไปทำอย่างนี้ก็ต้องถูกเนรเทศ ถ้าเป็นผู้นำก็ต้องถูกปลด ถูกปลด สาวใช้ประสานเสียงออกมาพร้อมกันอีกครั้ง ใช่ถูกปลด คนสูงอายุพยักหน้าน้ำเสียงแสดงความหนักใจ ถ้าท่านชีคถูกปลดคิดว่าวังนี้จะมีที่ให้พวกเราซุกหัวอีกไหมทีนี้เข้าใจแจ่มแจ้งหรือยังถูกปลดพันไม้ได้ยินก็ยืนอึ้งพึมพำเสียงหนักใจในหัวเธอได้ยินแต่คำพูดเหล่านี้วิ่งวนไปวนมาราวกับแผ่นเสียงตกล่องในใจรู้สึกเหมือนมีก้อนหินมหึมามากดทับเอาไว้ให้อึดอัด คุณพันไม้ไม่ใช่ชาวบาลัสเธอจะมาสนใจหรือให้ความสำคัญอะไรกับวันบุหลันโซฮาของเรา สาวใช้อีกคนพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงดูถูก หน้าตาเธอออกจะน่ารัก ไม่น่าใจดำเลย ทิ้งให้ท่านชีของเราเผชิญชะตากรรมเพียงลำพัง หนูฉันจะเกลียดคุณพันไม้ละสิป้า หนุ่มสาวสมัยนี้เขามีความคิดเป็นของเขาเอง เรื่องหัวใจ ใครไม่เจอกับตัวไม่รู้หรอกซันดา คนสูงวัยพูด และพากันเดินไปทำความสะอาดอีกห้องหนึ่ง พันไม้ปรากฏตัวหลังจากสาวใช้เหล่านั้นเดินลับตาไป สิ่งที่เธอเพิ่งจะได้ยินมานั้น มันสร้างความหนักใจให้กับเธอได้ไม่น้อย เมื่อได้ยินว่าเขาจะถูกปลด ครั้นเมื่อหวนคิดถึงสีหน้าเย็นชาและท่าทีเฉยเมยของเขา เธอก็เจ็บจี๊ดขึ้นมาทันที เขาไม่ต้องการเรา ถึงขนาดไล่เรากลับเมืองไทยด้วยซ้ำ นี่ขนาดผ่านค่ำคืนที่แม้จะเลือนลางในความทรงจำ แต่ทว่ายังคงตราตรึงอยู่ในจิตใจ สำหรับฉัน มันคือความทรงจำ แต่สำหรับเขาแล้ว มันคงเหมือนคืนวันที่ผ่านเลย ไม่มีความหมายอะไรให้จดจำ แค่คิด น้ำใสๆก็เอ่อคลอดวงตาคู่สวย พันไม้กระพริบตาไล่ บอกกับตัวเองไม่ใช่เรื่องของเธอ ชีคอมรานบอกไว้แบบนี้ ถึงแม้จะบอกกับตัวเองเช่นนั้น แต่จิตใจของเธอกลับยิ่งว้าวุ่น และไม่สามารถปล่อยวางสิ่งที่ได้ยินมา สุดท้ายจึงเลือกที่จะไปกราบขอพรจากองค์เทพีเซลีนาพร้อมกับกล่าวลาแม่หมอประจำเผ่า ก่อนที่ตนเองจะต้องเดินทางออกจากบาลัสตามที่ตั้งใจไว้แต่แรก คุณพายกำลังจะไปไหนครับ จาบินเอ่ยถาม หลังจากหันเห็นหญิงสาวเดินออกมาเพียงลำพัง ตั้งใจว่าจะไปที่วิหารศักดิ์สิทธิ์ค่ะ รอสักครู่นะครับ จาบินพูดพร้อมกับรีบไปจัดการเรื่องพาหนะ เพื่อนำหญิงสาวไปยังสถานที่ที่เธอต้องการ ในขณะที่จาบินขับรถพาพันไม้ไปที่วิหารศักดิ์สิทธิ์ เขาแอบมองเธอผ่านกระจกมองหลัง เห็นหญิงสาวชาวไทย ยกข้อมือที่สวมสร้อยมาเขย่าเล่น และมองอย่างเม่อลอยอยู่หลายครั้ง องครักษ์หนุ่มเห็นเช่นนั้นแล้ว ก็อยากจะพูดอะไรบางอย่าง แต่สุดท้ายก็ไม่ได้เอื้อนเอ่ยวาจาใดๆ ทั้งที่ใจอยากจะทำ ทันทีที่เดินทางมาถึงสถานที่ดังกล่าว พันไม้ก็พบแม่เฒ่าโซฟิลา ออกมายืนรออยู่ที่หน้าวิหารราวกับรู้ว่าเธอจะเดินทางมาที่นี่ หญิงชราเชื้อเชิญพันไม้เข้าไปที่ห้องพักรับรองด้านใน หญิงสาวเดินไปตามคำเชิญ โดยมีจาบินเดินตามไปด้วย แม่หมอประจำเผ่าเลี้ยงน้ำชาคันตุกะสาวและองครักษ์คนสนิทของชีคอมราน เชิญดื่มน้ำชาก่อน ชาอุ่นๆ จะช่วยทำให้สมองปลอดโปร่ง ขอบคุณค่ะ พันไม้จิบน้ำชาถ้วยดังกล่าว ก่อนจะเริ่มต้นการสนทนา วันนี้ฉันตั้งใจจะมาลาแม่เฒ่าค่ะ เอ่ยลา ค่ะ ไม่รู้ว่ากลับไปคราวนี้ จะมีโอกาสได้เดินทางกลับมาที่นี่อีกไหม ก็เลยอยากจะมาลาแม่เฒ่า และขอพรจากองค์เทพีเซลีนาก่อนที่จะเดินทางกลับเมืองไทยในวันพรุ่งนี้ ขอบคุณที่ยังระลึกถึงและหวังว่าเราจะมีโอกาสได้กลับมาพบกันอีก พันไมล์ฝืนยิ้มให้แม่เฒ่าและคิดว่าตนเองคงจะไม่มีโอกาสได้เดินทางกลับมาที่นี่อีกเพราะท่านผู้นำบาลัสคงไม่ยินดีต้อนรับเธอ อย่าว่าแต่ให้การต้อนรับเลยเขาไล่เธอด้วยซ้ำและคงอยากที่จะให้เธอไปให้พ้นหูพ้นตาเขาโดยเร็วที่สุดหลังจากที่พูดคุยกันอยู่อีกพักใหญ่หญิงสาวได้เอ่ยขอตัวไปกราบสักการะองค์เทพีเซรีนาเป็นครั้งสุดท้ายทันทีที่เธอจุดธูปหอมเพื่อที่จะทำพิธีบูชาองค์มหาเทพที่ชาวบารัสนับถือทันใดนั้นเองเงารูปพระจันทร์เสี้ยวที่ล้อมรอบด้วยหมู่ดาวซึ่งเป็นสัญลักษณ์ประจำองค์เทพีเซรีนาได้ปรากฏตัวให้เห็นอีกครั้งคล้ายกับจะเป็นการส่งสัญญาณบอกว่าพระนางรับรู้ถึงการมาของเธอ พันไม้หลับตา และระลึกถึงพระนางพร้อมกับขอโทษที่ตนเองทำให้คืนวันบุหลันโซฮาไม่คงความศักดิ์สิทธิ์ และขอให้พระนางยกโทษให้เธอสักครั้งรวมถึงได้กล่าววิงวอนขอร้องให้พระองค์ช่วยปกป้องชีคอมรานอย่าให้เขาต้องถูกปลดออกจากตำแหน่งผู้นำเผ่าบารัสด้วยเรื่องที่เธอเป็นต้นเหตุเพราะมันไม่ใช่ความผิดของเขา องค์เทพีเซรีนาปรากฏตัวให้พันไมล์เห็นในมโนภาพอีกครั้งโดยใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มที่อ่อนโยนและมีเมตตา ทำให้เธอยิ่งรู้สึกผิดมากขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าหลังจากนั้นพันไมล์ก็เดินกลับออกมาด้านนอกและขอเดินดูรอบๆบริเวณโดยมีแม่เฒ่าโซฟิลาและจาบินมองตามไปด้วย องครักษ์หนุ่มถอนหายใจเบาๆสีหน้าของเขาแสดงถึงความวิตกกังวลใจใบหน้าของแม่หมอประจำเผ่าบารัสปรากฏรอยยิ้มจางๆขึ้นมา อย่ากังวลนักเลยเดี๋ยวเรื่องต่างๆเหล่านี้มันก็จะคลี่คลายไปได้ในที่สุดคำพูดของแม่หมอหันเหความสนใจของจาบินได้เป็นอย่างดีเขารีบหันกลับมาถามแม่เฒ่าที่เขานับถือ ด้วยวิธีไหนกันล่ะครับ ผมยังมองไม่เห็นหนทางที่จะทำให้เรื่องนี้คลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นได้เลยนะครับ ในวิกฤตยังมีโอกาสโซฟิลาพูดทิ้งท้ายไว้เพียงแค่นั้นโดยไม่ได้ขยายความจาบินเองก็ไม่ได้เอ่ยถามเพราะรู้ดีว่าถ้าแม่เฒ่าต้องการที่จะบอกให้เขารับรู้ก็จะพูดเองโดยไม่ต้องให้ใครเอ่ยถาม ช่วงจังหวะนั้นเองที่พันไมล์เดินกลับมาเพื่อกล่าวลาแม่หมอประจำเผ่าบารัสอีกครั้งแต่ก่อนที่จะเดินกลับไปขึ้นรถก็ได้ยินคำพูดปริศนาของแม่เฒ่าที่เธอไม่เข้าใจความหมายจนกระทั่งในเวลาต่อมา ทุกอย่างล้วนถูกลิขิตเอาไว้แล้วถึงแม้อยากจะปฏิเสธแต่สุดท้าย โซฟิลายิ้มพูดทิ้งท้ายไว้เพียงแค่นั้นโดยไม่ได้ขยายความหญิงสาวถอนหายใจก่อนจะก้าวเดินไปขึ้นรถที่นำมาจอดรออยู่ด้านหน้าวิหารศักดิ์สิทธิ์แห่งนั้น จาบินรีบวิ่งนำไปเพื่อเปิดประตูรถให้หญิงสาว จากนั้นก็เดินกลับมานั่งประจำที่คนขับ และขับรถมุ่งหน้าสู่จัสตินพาเลส องครักษ์หนุ่มแอบมองพันไมล์ผ่านกระจกมองหลัง เขาเห็นเธอยังคงนั่งเหม่อมองออกไปนอกหน้าต่าง พันไมล์บอกกับตัวเองว่าต่อไปนี้ เธอจะไม่รับรู้หรือสนใจข่าวสารที่เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคืนวันบุหลันโซฮา ระหว่างเธอและชีคอมรานอีก และพรุ่งนี้เธอก็จะเดินทางกลับเมืองไทยโดยไม่ลังเล เมื่อกลับมาถึงจัสตินพาเลสหญิงสาวก็เดินกลับไปที่ห้องพักโดยไม่พูดไม่จา ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข และกลับมาพบกับความสนุกและความบันเทิงแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ Love Novel Channel by นุชคงต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีค่ะ